In front of ข้างหน้า in front of in view of view ในสายตาในมองในมุมที่มองเห็นนะคะเพราะว่าใช้มาว่า in my เดี๋ยวนะ my point of view point of view แปลว่าอะไร point of view my idea ความคิดของฉัน my point of view in my opinion I think เหมือนกัน งั้นเวลาใช้ก็คือใช้ในการเขียนเยอะอะค่ะ อะไรอีกเนี่ย prior to ก่อนใช่ apart from ห่างจากห่าง apart by means of means ใช่ พี่ยอดเฉลยค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะคะ ใช่ในความหมายในอะค่ะ in place of บอกสถานที่นะคะ next to บอกไปแล้ว as of ใช้ยังไงเอ่ย as of หนูก็ไม่เคยใช้เคยเจอแต่ as if as if ใช้ยังไง as if คือราวกับว่า as of ลักษณะแบบ เหมือนคำว่า of อะค่ะ เปรียบเหมือนคำว่า of เลย งั้น preposition บางตัวคือมันเหมือนคำว่า throughout กับ through เมื่อกี้อะค่ะ ไม่รู้จะเติม out มาทำไมเพราะความหมายมันเหมือนกัน in addition to อ้าวก็จริงอะ in addition to ไม่รู้ add นั่นแหละ เอาไว้เพิ่มบอกข้อมูลเพิ่มเติมเวลาเขียน in spite of อะไรนะ เหมือนคำว่า even แม้ว่า คือ even เป็นคำที่เป็นอะไรคะ เป็น adverb แต่ว่า in spite of จะต้องเป็นตัวมันเป็น preposition งั้นข้างหลังเนี่ยจะตามมาไม่เหมือนกัน ถ้า in spite of ข้างหลังจะต้องตามด้วย noun แต่ even จะต้องตามด้วย clause on account of ลักษณะเป็นแบบบนฐานความคิดอะค่ะ account ก็คือตัวบัญชีไงคะ เหมือนเป็นลักษณะใช้ในการอ้างอิง เนื่องจากว่า preposition เนี่ยนะคะ ตัวมันเนี่ยเป็น functional word คือตัวมันทำหน้าที่เสริมในประโยค มันไม่ใช่เป็น meaning word งั้นถามว่ามันจะมีความหมายที่ exactly the same กับตัวมันไหม ไม่ค่ะ ความหมายของมันจะเปลี่ยนไปตามบริบทที่มันอยู่นะคะ งั้นถ้าเกิดอย่างเด็กไทยจะตอบอ๋อ at แปลว่าที่ in แปลว่าใน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า in the afternoon อ่ะมันแปลว่าในตอนเช้า เอามันแปลได้บางอย่าง แต่บางอย่างมันแปลไม่ได้อะค่ะ preposition มันไม่มีความหมายที่มันแบบตรงตัวไงคะ อยู่ที่บริบทของมัน ดูนะคะตัวอย่าง He fell down ค่ะ down ตรงนั้น เป็น preposition ปะเป็นไม่เป็น ไม่เป็นเพราะว่า มันไม่ได้บอกอะไรข้างหลังเลย อย่าลืมว่าถ้ามันเป็น preposition ข้างหลังจะต้องมี noun หรือว่า pronoun เข้ามา งั้นตรงนี้ down ไม่ใช่เป็น preposition แต่เป็น adverb ขยายคำว่า fell อ๋อขยายออกเสียงว่า fell นะคะ fall fell fallen อย่างข้อที่2 down ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ข้างหลังมันมี the stairs ใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่าตัวมันกลายหน้าที่เป็น มี noun ข้างหลังค่ะ จะเป็น adverb อีกไหมคะ เป็น preposition I walked aboard ยังไงคะ เป็น adverb ขยายคำว่า walked กับข้างล่าง aboard the ship ค่ะ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัว walked ข้างหน้ากับ the ship ข้างหลัง งั้นมันจะมีคำที่แบบมาจากคำว่า aboard อย่างเช่นพวก live aboard live ที่แปลว่าอาศัยอะค่ะ live aboard หมายถึงอะไรคะ live aboard live aboard แล้ว live แล้วก็ abroad ลักษณะก็คือการใช้ชีวิตอยู่บนเรือเป็นเวลาหลายวัน เหมือนเป็นทริปดำน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเจอก็จะเขาจะเขียนว่า live aboard diving ก็คือการดำน้ำที่อยู่บนเรือหลาย ๆ วัน ล่าสุดที่มีนักดำน้ำคนไทยไปตายที่บาหลีค่ะ อยากเล่าอยากเล่า <laughs> ทุกคนก็จะงงว่าเล่าทำไมเหรอ ก็หนูอยากเล่า <laughs> โอเค ทำแบบฝึกหัดเถอะค่ะ หน้า 32 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ beyond ค่ะ ได้ตัว B นะคะ finding the forwards นะคะ ได้คำมา 4 คำค่ะ เอาเลยค่ะ ข้อที่ 2 the track team ran into the hills คำว่า into ข้อที่ 3 ปรึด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  below ข้อที่ 4 around เห็นไหมคะ around ตอนนี้ไม่ได้เป็น direction แล้วนะคะ เป็น time ข้อที่ 5 ค่ะ concerning เป็น manner นะคะ ได้ตัว C ข้อที่ 6 I ค่ะ in in ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย direction ไหม ไม่ใช่ movement ไหม ไม่ใช่ time เหลืออย่างเดียวละจ้ะ5 manner join in เลยจ้ะ join ขยายตรง join เชื่อมความสัมพันธ์ของ join ข้อที่ 7 ค่ะ during ค่ะ during นี้บอกอะไรเหรอคะ time ค่ะ ระยะเวลาระหว่างตรงนั้น ระหว่าง the professor lecture นะคะ ก็คือระหว่างการให้บรรยาย ข้อที่ 8 ค่ะ underneath ค่ะ blanket คืออะไรคะ ใช่ ผ้าไม่ห่มนะ ผ้าคลุมเตียง ผ้าคลุมนะ คลุมเลยนะคะ ถ้าเป็นผ้าปู ใช้อะไร sheet sheet ที่เป็นแผ่นเนี่ย sheet ใช้อย่างนั้นได้ด้วย ผ้าอ่ะใช่ ผ้าอย่างนั้นคือเขาเรียกผ้าอะไร ผ้าคลุมเตียงผ้านวมได้เหมือนกันค่ะ คือผ้าที่มาคลุมอีกทีไม่ใช่ผ้าปูอะค่ะ งั้นความหนามันจะมีมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวพูดถึง preposition เคยพูดไหมว่าถ้าเป็น sleep sleep in หรือ sleep on ใช้ in หรือ on in สอดตัวเข้าไปในผ้าห่มเออบอกแล้วใช่ปะโอเค เอาละ ข้อไหนแล้วว่า9 9 near 10 down 11 over time นะคะ ก็คือ อะไรเนี่ย over time ไม่ใช่ OT นะคะ เกินเวลา ล่วงเลยเวลานะคะ 12 to 13 across 14 15 toward ได้อะไรจ๊ะ บิ๊บ บิ๊บบิ๊บ ก็มันเป็นเสียงบิ๊บบิ๊บ assist 3 undo อันที่ 4 taut taut แปลว่า ตึงหรือว่าเกร็ง ตึงใช่ เส้นที่มันตึงอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยเหลืออีก2เรื่องอ่ะ จบได้ไหมอ่ะ <laughs> แหมตรงเวลาจังเลย โอเค